ชีวิตลำบากนะ ยืนก็ต้องเอียง เพราะกำแพงมันเอียง นั่งก็เอียง เพราะพื้นก็เอียง ปวดหัวอ้ายปวดหัว ไม่อยากปวดหัว ใช้ปูนก่อเสือมอต้าสิ ใช้ง่ายแค่ผสมน้ำเหนียวหนึบแน่น ก่อไม่มียก เทก็ไม่มีเอียง พิสูจน์ให้เห็นจะๆเลย แน่เหนียวแน่น ชัดเจนเลย ปูนคุณภาพสูงจริงๆ เสือมอต้าก่อทั่วไป เสือมอต้าก่ออิฐมวลเบา พิเศษสุดก่อได้เทด้วยในถุงเดียว ทู in วัน เสือมอต้า Easy ใช้เสือให้ครบจบทุกปัญหา ไม่ปวดหัวโฉมใหม่สังเกตก็แสนง่าย หยิบไม่มีพลาด หน้าถุง ข้างถุง หน้าถุงอีกที อือหือ